สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ดูกันว่า ใส่กี่บุ้งกี๋ครับ แต่ละคันเต็ม เจ้าร็อกกี้ เจ้าหนู โอ้ สายควัน โอ้ แมคโครยืนแบบนี้นี่ ดูอะ โอ้ ดู ดินเยอะมากเลยนะครับ หลายพันเที่ยวเลย เอาออกขายไม่ได้ครับดินนี้ ต้องหาที่เทในนี้แหละ 200 รุ่น 10 ดูการทำงานยังสุดอะ ดูครับ นิ่มมากเลยอะ เสียงเครื่องแบบ โอ้ ฟังแล้วสบายหูครับ โอ้ ลืมนับบุ้งกี๋เลย <laughs> ถ้าเป็นรถผมก็ต้องหิ้วสูงกว่านี้หน่อยนะครับ มันยากตรงนี้แหละ โอ้ สายควัน สายควัน เฮ้ย ตักช้าเลยครับแบบนี้ ถ้ายืนเท่าเสมอ ตักเร็วเลย นี่ยืนต่ำ ตามจริงเขาน่าจะให้ลงข้างล่างแหละ แต่ว่าไม่รู้มันจะวิ่งได้หรือเปล่าไง น่าจะหนืดนะครับข้างล่าง มาแล้ว ส่ง นี่ก็เล่น slope อยู่ครับ ต้องกะระยะครับ ยากมากเลยอะ slope ข้างๆ แบบเนี้ย ยากกว่า slope ขึ้นอย่างนี้ slope ข้าง ยาก ถามว่าผมทำเป็นไหมครับ ผมพูดไป ทำไม่เป็นครับ <laughs> ขุดเป็นอย่างเดียวครับ แต่งเติงอะไรไม่เป็นครับ ขุดดินเป็นอย่างเดียว เขาให้ขุดตรงไหนก็ขุดตรงนั้นแหละ <laughs> แต่งไม่เป็นครับ <laughs> อู้ แท็ก <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้ ฝั่งนู้นก็มันกันใหญ่เลย รอดไหมนะจาโด เออ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ฮ่า เรียบร้อย <laughs> อู้ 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 โคตรสุด อ๋อ ปูทางนั่นนี่ ปูให้รถวิ่งไปข้างล่างครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ครับ น่าจะปูให้รถครับ ปูให้รถดำ ปูให้รถดำแหละ ดูไปแล้ว ลงข้างล่าง ลงชั้นล่างมีมันแน่นอนนะงานนี้ เป็นไงล่ะ งานหมู ไม่หมูซะแล้ว <laughs> วิ่งลงข้างล่าง ยังไงก็หนืดครับตรงเนี้ย <coughs> ต่อให้แมคโครเดินเหยียบยังไงก็หนืด ขออภัยนะครับผมไอ สำลักน้ำลาย ผมชอบมากเลยเนี่ย คันเนี่ย มันแบบสะอาดตาดีไหม รถใหม่ พวกช่วงล่างอะไรเงี้ย มันดูแบบ มันดูสบายตา มันไม่มีอะไรหลวม ไม่มีอะไรเปื้อน ไม่มีอะไรที่มันผุพังอะ มันดูสบายตาครับ แต่ผมชอบรุ่นใหม่ก็คือมันหรูดีนะครับ ภายในอะไรเงี้ย หน้าจออะไรมันหรูดี แต่การทำงานมันก็ได้อยู่นะ รถเก่า ต่อให้รถเก่าการทำงานดี แล้วมันก็ทำเงินให้เราได้ดีครับ โอ้ สุดจัดประหลัดบอกเลย ต้องรอแล้ว ทำอะไรนะ ลงล่างเลยครับ กู้ทางแล้ว เสร็จแน่ แรด โอ้ ไม้นั่นเนี่ย เดี๋ยวยืนไว้ก่อน ระวังไม้นะครับ หนืดเลยแหละ ข้างล่างเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่นอน เป็นไงล่ะ เสร็จแน่ ทีมงาน เที่ยวแรกครับ ประเดิมเลยพี่ธงครับ เลย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว บดทางก่อน ฮ่าฮ่า เสร็จแน่กันแล้วแหละ ไม่รอดแน่ ไม่รอดหรอก โดนดันตูดแน่นอนเลย <laughs> พี่ธงมาเติมเที่ยวแรกครับ <laughs> ต้องให้รถบริษัทมาเติมเที่ยวแรก มันถึงจะคุ้มครับ <laughs> จมแน่ โอ้ ไม่แน่นเท่าไหร่หรอกเนี่ย ตรงเนี้ย หนืดถ้ามันเป็นร่องเลย คอยดูเนอะ ทางเนี่ย ถ้าดินนี้ถ้าทิ้งบดอย่างนี้แล้วทิ้งไว้บันหนึ่งอ่ะแข็งเลยครับ แข็งมากเลย เหมือนตรงนั้นอ่ะ ทิ้งไว้คืนเดียวเองแข็งแล้วครับ วิ่งสบายเลย นี่เดินบดอัดให้เลยครับ บดอัดอย่างดี แต่ไม่รับรองว่าจมหรือไม่จมนะครับ มาดูครับไปธงประเดิมเที่ยวแรกครับ สุดยอดฝีมือครับ มาเลย ลงมาแน่เลย <laughs> พี่เล็กสจวต ขุดเยอะมากเลยตรงเนี้ย เนี่ย ตามแนวมา ไม่แน่ใจว่าแนวตรงไหนบ้างนะ น่าจะเป็นแนวตรงเนี้ยเนี่ย ลึกมากครับ อ้าว เสร็จแน่ร็อกกี้อินดี้ เสร็จแน่
เอามาเจ้ายางมาบนทางอ่ะ
ให้ก่อนให้ ประลองก่อนเลย ต่อให้ต่อให้
ทางแค่นี้เอาไม่อยู่หรอก โยนสายตูดเหรอ
รอดูครับรอดูแรง จานโอคัดลื่นอยู่นะ
ลื่นนี่
ลื่น
ลื่นหรือแกไม่ปล่อยขาด
มีแต่ควัน ไม่มีแรง คัดลื่น
นี่ถ้าปล่อยปุ๊บตกเลยดับด้วย
อะ ทำไม
เนี่ยโดนแล้วดับเลย ต้องเรียนนิดหนึ่ง
เยอะมากนอกดินอ่ะ
เอาลงกว่านี้อีกนิดหนึ่งเด้อ ตามกว่านี้นิดหนึ่ง แล้วก็เทยาวไปเลย
เอ้ยคิดว่าจะได้แล้วนี่ ยัง อ๋อ อ้าวดูร็อกกี้อ่ะจะรอดหรือเปล่าดิฮะ
บายบาย ทางนี้แข็งอยู่
ฮะ รอดูครับ โอ้แข็งดิ ประเดิมเที่ยวแรกเลยครับ ยังไง น่าจะห้าบุ้งกี๋ สี่หรือห้า สี่ ไป โอ้ สบายครับ ดูตรงนี้ ทางขึ้นอีกรอบครับ โอ้ สบายสบาย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาดูร็อกกี้ขึ้นครับ